วัสดีนะครับ พบกับผมพาวเกมเมอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องของน้องคนนี้เขานะครับ LenKung ch ซี เอช นะครับ อ่า <coughs> อ่า น้องเขาแบบว่าจะแนะนำเกมอะ เกม เกมแบบว่า เออ ก็หลายเกมนะ เอาโกโทโกโทเปียสอง โกโทเปียสาม แล้วก็ <coughs> เกมอะไรวะ อะไรซิตี้ ไม่ ไม่รู้ <coughs> ช่าง ช่างเถอะ อ่า ช่วยกดติดตามน้องเขาแล้วกันนะครับ โอเค ยังไงก็แปลว่า น้องเขาคง ดูสิ น้อง น้องเขามีแค่คนซับสี่คนอะ รวมกับผมอะ สี่คนอะ ขอร้องละ ซับให้เขาด้วย ขอร้องแล้วนะครับ โอเค <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนะครับ อ่า เอาละ <coughs> ส่วน channel ผมนะครับ คลิปก็ อ่า วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ก็น่าจะได้ลงนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ channel น้องเขาและ channel ผมด้วยนะครับ โอเค เฮ้ๆ